เคสกันรอยนะครับคอลเลกชันพาสเทลสวยสุดๆพี่
หืมของอะไรครับตัวนี้
ของมานิสเลมอนนะครับนี่ผมยกมาให้ดูนะครับมีทั้งหมดนะครับห้าสีนะครับสีชมพูใส่กับ silver เป็นแบบนี้เลยนะพี่
โอ้โหสีมอคค่ามอคค่าหน่อยนะ
ใช่แล้วก็นี่นะครับสีส้มใส่กับสีส้มนะครับ
โอ้
อ่าแล้วก็นี่นะครับสี deep blue ใส่กับ deep blue นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
อ่า
อ่าและนี่อีกสีหนึ่งครับสีส้มพร้อมในส่วนของสีขาวขาวเทาๆนะครับ
โหตัวนี้เข้าได้ทุกสี
และมีตัวยกนะครับในส่วนของตัวยกนูนครอบเลนส์กล้องตัวนี้มาครับอ่าเวลาวางเป็นแนวราบเนี่ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
<laughs> ใส่เป็นกบเลย
อ่าโอเคนะครับผมนะอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ
อืม
อ่าเคสตัวนี้นะครับจับถนัดมือนะครับ
อืม
ไม่ทิ้งรอยนิ้วมือนะพี่นะ
โอ
ปุ่มกดใช้งานง่ายๆนะครับกดได้นะครับใช้งานดีนะครับด้านหน้าจอตรงนี้นะครับก็จะหุ้มมาทั้งด้านข้างและมาถึงหน้าจอนะครับไม่ดันฟิล์มนะครับพี่
้ โหมันยืดหยุ่นได้
มีวงแหวน MagSafe นะครับแปะชาร์จไปแบบนี้นะครับพี่ นี่
โอเค
เขาทำงานเรียบร้อยแล้วนะครับง่ายๆเลยนะครับนะก็ตัวนี้นะครับมีหลายสีมากๆเพื่อนๆพิกัดของมานิสเลมอนเซตนี้นะครับไปเอาได้เลยพิกัดตรงนี้เลยครับ